ตกปลาเขาเรียกปลาเลยนะ
ปลากำกับถ้าไม่ได้จริงๆผมจะไปหาพวกคุณยายเขาละ
จะไปขอซื้อใช่ไหม <laughs> เราจะเอากุ้งอ่ะไปเป็นเหยื่อแล้วก็ไปตกปลากำกับขึ้นมาให้ทุกคนดูครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
โอ้ยจริงได้แล้วอ่ะ
เฮ้ยมันหมานนะวะ
ตอนนี้ผมเอาเบ็ดประธานมาแล้ว ผมว่ามันไม่ได้เป็นที่เบ็ดหรอก มันเป็นที่คนตกจริง
ผมจะได้เห็นคาตาไว้เนี่ยเซนดิ้งได้อะโฟหรือดิ้งโฟโฟว่ายังไงเรียบร้อย เอาแล้วไอ้ดิ้งไอ้ดิ้งเอาเร็วไอ้ดิ้งโอ้เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเนี่ยประตู
ปลาสูบปลาสูบสูบหางแดงสูบหางแดง
หายตะขอหาย ปลากินตะขอไปด้วย
สวัสดีครับผมอยู่กับช่อง โฟร์อาซีเอ็น นะครับ วันนี้ไงอุปกรณ์พร้อมแล้วนะครับ วันนี้เราจะมา
ทำอะไรวะวันนี้โฟ
ตกปลาเขาเรียกปลาเลยนะ
ปลากำกับหรือปลาหมอช้างเหยียบแหละไม่รู้ว่าท้องถิ่นไหนเรียกยังไง
อ่า ใช่
เออ
เพราะว่าเรามารอบที่แล้วต่อจากคลิปประธานนะครับ
ใช่
ผมเห็นคนอ่ะเขามาหากันตอนนี้เขาก็มาหาอยู่นะเนี่ย
เฮ้ยขับดังยังวะ
เออ
โอ้ คนถ่ายคลิปอยู่เนี่ย
ใช่
ขับดังเกิน
เบาๆเรื่องไปไรพ่อใหญ่เอ้ย
หาก่อนอื่นเลยนะ
อ่ะ
เราต้องไปสอนกุ้งกันก่อนนะครับ
เราต้องไปสอนกุ้งก่อนเฮ้ย
ใช่แล้ว
แล้วเขาจะว่าเราเรามาทับเส้นที่เขาอะ
นั่นดิเราก็อยากลองไงว่าเขาได้จริงหรือเปล่าเห็นเขามาทุกวันเลย
แม่เนาะ เออใช่เขาก็มาตอนนะวันนี้
อ่า
อ่ะเดี๋ยวเราไปสอนกุ้งก่อน
ไป โอเค
ระหว่างนี้ไอ้ดิ้ง
ประกอบเบสครับ
อ่า ใส่ตะขอเบ็ดรอ
อืม
ดิ้งเดี๋ยวไปเอากุ้งก่อนนะเว้ย
ไปเลยไปเลย
โอเค
แดดโคตรร้อนอ่ะ
ถ่ายคลิปอัพโฟอาซีนทีไรแดดร้อนทุกทีเลยวะ
ตรงนี้เปล่าเออตรงนี้ก็ได้
อ่าลองตรงนี้ก่อนถ้าไม่ได้จริงๆผมจะไปหาพวกคุณยายเขาละ
จะไปขอซื้อใช่ไหม มาครับเราก็ได้เปลี่ยนโลนะครับ
location
โลมา เฮ้ยมีเนี่ยมีนะ
นี่อ่ะลองสอนดูเลย เป็นยังไงเป็นยังไง โอ้ ได้บ่ มีไหม
เฮ้ยมีแต่ตัวน้อยๆดูเถอะตัวกระจิ้งนึงอ่ะดูเถอะเต็มเลย
เฮ้ย เออเฮ้ยมีมีมีแต่มันตัวน้อยนะทุกคนนะ
เห็นไหมมีแต่ตัวน้อย
เฮ้ย เฮ้ยมีตัวใหญ่อยู่เราคัดเอาเราคัดเอา นี่ นี่ทุกคนเป็นประมาณนี้
อ่า
เราจะเอาตัวเนี้ยไปตก
ใช่ใช่
ใช่ครับอ่าเรามาหาเหยื่อก่อน
ตอนนี้ผมก็มาส่องส่อนกุ้งรอนะครับเราจะเอากุ้งอ่ะไปเป็นเหยื่อแล้วก็ไปตกปลากำกับขึ้นมาให้ทุกคนดูครับ
นี่ครับทุกคนตอนนี้เราได้มาแล้วอ้าวเบ็ดมาแล้วเดี๋ยวเรา
เราเราหาแล้วเราตกไปเรื่อยดีกว่าเนาะ
ใช่ ปั๊บอ่ะเออเออเออเกาะนิ้วกู นี่ มาเดี๋ยวดู
อ่าประธานไปลองก่อนเลยครับ
โยน
เยี่ยมเนี่ยชิบหาย แม่งร้อน
ตรงนี้ตรงนี้แล้วกัน จุ๊บ เดี๋ยวมารอดูกันครับว่าผมจะได้หรือไม่แต่ตอนนั้นเราเห็นบ่าวอาร์มเนาะหย่อนแป๊บเดียวได้เลย
ใช่
ในคลิปผมอะ ผมวางเบ็ดไว้ก่อนนะ เดี๋ยวกลับมาดูกัน
อ่า
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
โอ้ยฉันทิ้งได้แล้วอ่ะ
เฮ้ยมันหมานนะวะ
เฮ้ย
อะไรวะนี่
เฮ้ย
โอ้ เดี๋ยวเจอของผม ไอ้ดิ้งทำไงวะบอกสูตรหน่อยดิ เฮ้ยดอดแล้วเฮ้ยโฟโฟโฟ เฮ้ยเฮ้ยดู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 
วัดเลยมันตัวน้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาดิมึงกินยัง อุ้ยเฮียยังเฮ้ย เอาไงถ่ายไม่ทัน
หนึ่งแต้มแล้วนะประธาน
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มาแล้วครับ
เอาลงเหมือนเป็นดอนอะบอกเลยเอาสักทีดิวะโชว์เซียนดิ้งหน่อยดิวะ เฮ้ยโชว์เซียนดิ้งหน่อยเฮ้ย เอาอย่าดิ้งกูเงียบเลยอะเงียบไปเลยอะ
ดูฝั่งเซียนดิ้งครับ เขาจะได้หรือเปล่า
บอกประธานอะ ดูปลาไม่เป็น
เพื่อ
ของเรามันต้องเออที่ที่มีปลาผุดบ้างอะไรบ้าง เห็นไหมมันขึ้นเม็ดน่ะเห็นไหมแสดงว่ามันมีปลาอยู่ข้างใต้ ประธานไม่รู้เรื่องไงหรอก สัก
คุณได้หนึ่งตัวแล้วเหรอ
ใช่ผมได้หนึ่งตัวแล้วนี่นี่นี่ผลงาน
อืมนี่เหรอเขาเรียกปลากำกับ
ใช่สมองมันเหยียบ
อืม อ่าตกได้ยังครับ อุ้ย ประธานตอดไหม
ตอดเออเอาไม่ขึ้น
เม็ดหรอวะ
ไอ้ดิ้งได้สองตัวแล้วนะ
อ๋อ
อู้มัดใจ
มาดิ
หย่อนเป็นดอดอะ
เอาดิ
แม่งหย่อนยากเดี๋ยวเบา โดน กุ้งสดสดเออเออเออ ผมไม่แย่งที่เซียนดิ้งละผมตรงนี้เลย หย่อนยาก
โอเคตอนนี้ผมเอาเบ็ดประธานมาแล้ว ผมว่ามันไม่ได้เป็นที่เบ็ดหรอกมันเป็นที่คนตกจริง <laughs> นี่กิ่งมาเป็นสวน <laughs> คอยดูผมใช้เบ็ดประธานตกจะได้ไหม ผมเอาเบ็ดผมวางไว้แล้วนะ เอามาตกเบ็ดประธานกันดีกว่า ที่เดิมครับ เอาละทีนี้ผมจะวางไว้ รอดูเลยครับ <laughs> นั่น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  เห็นไหมเห็นไหมทุกคนเห็นไหม อ้าวหมดแล้ววะ เออ น่ะ
เฮ้ย
อุ้ยตัวใหญ่ด้วย
เออได้เฉยทุกคน
ผมบอกแล้วมันเป็นที่คนมันไม่ใช่ที่เบ็ด
โอ้
ได้อีกแล้วอ่ะตัวที่ห้าแล้วครับคุณอาเซียนคุณได้กี่ตัวแล้ว
ตัวเดียวอยู่เลยอ่ะ
ตัวที่ห้าแล้วตัวที่ห้าแล้ว นี่ ปลากำกับบ้านทุกคนเรียกอะไร
ผมเรียกปลาแพทย์ครับ
เชดปลาหมอ
แต่ตอนนี้เซียนดิ้งเป็นไง
ตัวที่หกแล้วครับ
ตัวที่หกแล้ว
ผมว่าไม่ได้เป็นที่เบ็ดหรอกมันเป็นที่คนตก
ไม่ได้คนตก
ใช่เซียนไม่เซียนอะไรเงี้ย
เออผมยอมผมยอมเอาเดี๋ยวมาดูเซียนดิ้งตกอะ เอาดิ ดูคนดูหน้าผมแดงเลย นะ
หน้าผมก็แดงเหมือนกันดำหมดแล้ว ไม่แดงหรอกดำแล้ว
ไอโฟได้กี่ตัวละโฟ
ได้ตัวเดียวครับ
<laughs> ดีที่มันยังได้นะครับไม่ใช่ผม
เจ๊งจริงๆ
เออมีหน้าเลยวะ เฮ้ยฝาเก่าบูท เอาดีอะ เวลาถ่ายจะได้ไหมอะ
เอาจริง นี่แล้วล่อเหยื่อก่อน ล่อให้มันมาก่อน อุ้ย
ว้า
เหยื่อ
เออ
เอาไหมเอาไหม
มึงรู้ไหมทำไมไม่กิน
เอาไหม
มึงดูตัวหลังดิ มันกวดน้ำอะไรมันเนี่ย
เออ
โอ้โห
โอ้โห ไม่ไหวเลย มาละตัวใหญ่พี่ นะ ผมได้กุ้งมาแล้ว ทีนี้แหละ นี่ เราจะเกี่ยวจากหางไปหัว
นี่ครับไอโฟมันทำวงไว้เลย
มาแล้ว
มันเคลียร์แหนเลย สรุปเงียบทั้งสองเลย โอ้โห
ปะโถหลุดอีกแล้วเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อีกแล้ว ผมจะได้เห็นคาตาไหมเนี่ยเซนดิ้งได้อะ อ่ะทุกคนคอยดูผมจะปิดกล้องนะเดี๋ยวไอ้ดิ้งมันได้คอยดูเลยผมปิดกล้องเพื่อไอ้ดิ้งได้คอยดูไอ้โฟไอ้โฟหรือดิ้งจังหวะนี้โฟหรือดิ้ง สองคนครับโฟหรือดิ้งโฟโฟว่ายังไงเรียบร้อย เออจนได้ครับผม
กูลงกระถากูลงกระถากุ้งเฉยดอก
อ๋อ เอาละครับทุกคนเซียนดิ้ง วี เอส กับ โฟร์ อาร์ ซี เอ็น ครับใครจะได้ก่อนตอนนี้โฟกำลังหย่อนไปนะครับแต่เซียนดิ้งหย่อนไปได้สักประมาณห้าวิ จังหวะนี้เซียนดิ้งบอกเอาแล้วนะครับ เอาแล้วไอ้ดิ้งไอ้ดิ้งเอาแล้วไอ้ดิ้งโอ้เฮ้ย
ไอ้เหี้ยในประตู
ปลาสูบปลาสูบสูบหางแดงสูบหางแดง เฮ้ย มีขิงกันเล็กน้อยครับไหนดูดิ
นี่ครับประสูบ
โอ้ของโฟร์อาร์ซีเอ็นว่าไงเงียบจอย
โอ้เดี๋ยวดิ
นี่มอนซอนเข้าปลางี้
นี่เหรอ
เออรูดเข้าปลาเลย
ประธานของคุณเงียบเลยประธาน
ผมไม่เอาละ
ยอมแพ้แล้วเหรอ
เออผมเป็นตากล้องถ่ายพวกคุณเองผมเป็นผู้บรรยายแล้วกัน ตอนนี้เลขาหมอนครับแผนกหากุ้งตอนนี้ เป็นไงครับ
อะไรเอาจริงครับคุณคนนี้
ไหนไม่เห็นมี
นี่ซอนเข้าปลาเงี้ย
นี่เราต้องสอนอย่างนี้
เออ
นี่ไงตัวเองใหญ่
เออว่ะ
ว่าไงครับมาดู
ได้ได้ได้หนึ่งตัว
มาดูฝั่งของโฟร์ อาร์ ซี เอ็น
กุ้งสตาร์
ตอนนี้กำลังเหมือนกำลังมีการตอดเหยื่ออยู่ ตอดเหยื่อแล้วลากไปจังหวะนี้ของโฟอาร์ซีเอ็นได้อีกแล้ว
โอ
โอ้
้
ไอ้ดิ้งสู้ได้เปล่า
ไม่อยากทำคอนเทนต์ดูนะทำคอนเทนต์นี้ดีกว่า
ติดติดเลย
โอ้
เอาละครับเริ่มดุเดือดขึ้นเรื่อยๆครับจังหวะนี้ อ้าวเลยครับหมดว่าไง เป็นไง
เพิ่งวันไปนี่
มาครับโฟไปแล้วเซียนดิ้งไปแล้วไอ้ถ่ายเกือบไม่ทันครับทุกคนมันมาอีกแล้วครับ โฟร์ ซี เอ็น
เบสสันเบสสันเมื่อกี้เบสสันไงทำเบสสัน
เออ เฮ้ยหมานว่ะ
โอ้ของเท่
ถ่ายเกือบไม่ทันแล้วครับเซียนดิ้งว่าไง โฟร์ซีมันตีตื้นมาแล้วครับทุกคนตอนนี้ ส่วนเลขาหมอนทำอะไรก็ไม่รู้ นะครับ อ้าว เซียนดิ้งมาเหมือนกันครับจังหวะนี้
ตีตื้นมาแล้วครับตีตื้นมาแล้วต้องฉีกหนีสิต้องใช้คำว่าฉีกหนี
มันปากคมนะ
ปลากินตะขอไปด้วยนะ
หายตะขอหาย ปลากินตะขอไปด้วย
<laughs> นี่ครับผลงานของเรา กี่ตัวแล้ววะเนี่ย เป็นสิบบอกเลยเป็นสิบทุกคนเป็นสิบอืม
ไอ้ดิ้ง
อะไร
ไม่มาที่กูใหม่เลยเนี่ย
คือเหตุการณ์เมื่อกี้นะครับทุกคนอาจจะไม่ทันนะครับไอโฟมันกำลังแบบปลากำลังแบบดึงเลย
เออมาดึง
มันบอกให้ผมถ่ายพอถ่ายมามันกระชากมาหลุด โอ้โห จะลู่อ่ะมาถูเอ้ย ไงครับโฟ
ได้แล้วตาเนี้ยแหละของแท้บอกเลย
รอบนี้ได้เลยใช่ไหม
ได้เลย
โอเค
มึงคอยดูนะ
ไปแล้ว ไปแล้วเส้นนี้
ไปเร็วอ้ว
โอ้ ปลาสูบ
เต็งเต็งเต็ง
หางแดง
โอ้ปลาสูบเคยดูผมเนี่ยของแท้แท้วะ
สูบมาอีกแล้ว ติ๊งติ๊งติ๊งมาสูบมาอีกแล้ว ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้ว
เอาอีกแล้ว
ว่าติดแห
นี่
เออ
ลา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 
อีกแล้ว
อีกแล้ว
โอ้โห ไอโฟดูดิมูไปเยอะตัวไอโฟ
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วเอ่ยนี่เราให้ดูปลา นี่ปลาที่เราตกได้
ดูอย่างเยอะ
เยอะอยู่นะ อ่าได้แท้
อุ้ยได้เร็วตัวใหญ่ด้วย
โอ้ โห โอ้สูบยังใหญ่
ตัวใหญ่ด้วยอันนี้ปลาอะไรอ่ะ
โอ
โอ้
เขาเรียก้ว่าปลาอะไร
ปลาสูบหางแดงตัวอย่างใหญ่เลย
อ่าเป็นไงเป็นไงคุณได้ตัวใหญ่เท่าผมหรือเปล่า
โอ้
เออผมได้ช้าแต่ผมได้ตัวใหญ่อ่ะเออ
เอ้ยไปขิงมันดิไปขิงมันไปขิงมันไปขิงมัน
ไงเป็นไง
ไปให้มันดูไปให้มันดูใกล้
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
ได้แท้ได้แท้ได้แท้ อู้ปลากำลังจะกินเลยน่ะ
เออ
ทำอะไรดีวะ
นี่
เฮ้ย
นี่
เฮ้ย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 
อะไรดีวะเฮ้ยมึงดูมึงดู
นี่
เฮ้ยวัดไซวัดไซ
มึงดู เนี่ยปลากูอยากกินกินหางปลามึงได้เลยเนี่ย
โอ้ผมได้น้อยแต่ได้เยอะอะ
เออมันเน้นตัวใหญ่ไง
โอ้
โอ้ เมื่อกี้มันไม่ได้กินนะดึงขึ้นเฉยๆแล้วมันก็ติดเอง ว่าเป็นไหม
ถึง ถึงที่กูยัง
ดิ้ง
เสียงจริงครับ
เดี๋ยวพี่ไปแทก
เมื่อกี้เอาตัวใหญ่เลย
ใช่ เดี๋ยวผมได้น้อยแต่ได้นะ
โอ้มาที่ของผมโอ้ตายแล
โอ้ผมย้ายผมย้ายก็ได้ผมย้าย
้ว โอ
ผมย้ายก็ได้ผมย้ายก็
้ทับเส้นผมอ่ะ
เกิดการทับเส้นกันเกิดขึ้นครับ
ผมย้ายก็ได้ครับผมย้ายก็ได้
โอเคครับทุกคนผมก็หาไม่ได้มีแต่เซียนดิ้งตกได้นะส่วนใหญ่ใช่ไหม
เออ
อ่า ถ้าชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะจ๊ะ
อย่าลืมกดกระดิ่งนะ
อย่าลืมกระทืบไลค์อ่ะพูดแล้วนี่หว่ากูต้องพูดอะไร
พูด ปิดคลิปไง
ไปโอเคปิดคลิปเจอกันใหม่คลิปหน้าอยากให้ทำอะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผม Let's go.